พายุครับ พายุเข้าครับ พายุเข้า พายุเข้า ไปนาก็บ่ได้ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกพายุเข้า ทั้งลมทั้งฝน ว่าสิตัดจิหล่อบ่จักเนาะ งามสิแตกแก่งบ่จัก สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน มาเบิ่งโลตัส
ที่จริงอะตอนแรก
กับสาวโบภาเกี่ยวหญ้า
เห็ดทาง
เบื่อคนเด้
ทั้งเงินไม้ไผ่เนาะ
เจ็บปวดบ้าหยิบโทรศัพท์แต่เช้า แล้วไปล้างถ้วยเต็ม
อ้าว หน้าที่ สิไปซื้ออันสกอตไบรท์ บ่มีแนวพัดถ้วย
จัก ไปเกียนเบิร์ดเด้อผู้
ว้าย
อันนี้หนาผู้ข่อย
นั่งก็ขอแล้วเป็นไหเลย
ปิดไว้แล้วไหนะ
นั่งเลยสิไปสักอยู่ฝาเงินสักครับ
พอแล้วคือบ่ปิด เอาเกี่ยวเกี่ยว จักหน่อยก็แล้วแหละ เดี๋ยวสิไปหาอัน
เดี๋ยวมาบอกนะบ่อยากได้ยิน
สิไปเสริมหล่อให้พ่อใหญ่แย้มมื้อนี้พ่อใหญ่แย้มผมยาวเลย สิโทรตามช่างมาตัดผมให้พ่อใหญ่แย้มก่อน
ถึงมันมายังจ้ะ
จักเด้
มันขายถุงมันสิไปโรงเรียนเลย
ฝน มื้อเช้านี่ฝนก็รินน้อยหนึ่งเลย
มันสิไปโรงเรียนเลย
เช้าเลยบ่จักฝนนี่เนาะ
เศร้าเลยก็ดี
พายุ
เชื่อบ่ได้กับตีนฟ้าบ่เปิด
พายุมันกายเฮาแล้วบ่จัก
ตีนฟ้ามันเปิดซ้ำ
มันมาแต่วานนี่
ขึ้นเนื้อนี่อย่าไปว่าว่าเช้า7 โมง 18 โมงยังบ่เห็นแดดออกมา
พุ่นเด้อฮุบเอาไปไว้อันนั้นหั่นเด้อจูดอยู่ฮะผู้ จูดบ่อนเซิงสังกะสี ต่อหน้าเรา
นะ
นั่นจูดบ่อนนะเซิงหน้าสังกะสีในหัว
คือเอาไปถิ่มพุ่นฮะ
จักแล้ว
ให้เอาไปถิ่ม
กูนี่
โอ้ย บอกหูได้เป็นเฉย
ยามมันแห้งพุ่นละจังเก็บมาจูดอันนั้นนะมันจูดบ่ได้ดอกช่วงนี้ฝนตกห่ำ
ห่วย น้ำได้นี่เจ้ามันเปียกมันแห้ง
มันเปียก
มึงหยามสิจูได้อยู่ติ
จูดในยามฝนติ
ก็ไปปาไว้บัดมันแห้งพุ่นแหล้วเราจั่งจูด
มันบ่ถามันแห้งพร้อมกัน มุ่งอีพ่อไปใช้มุ่งพวกเก่าๆนะ
หมูไม่ใช่
ก็อยู่ในเทียงค่ะเด้
มุ่งทหารน่ะได
อืม
ในเตียงบ่
อยู่ในพื้นที่นอนค่ะน่ะ
เป็น อ๋อแบบกลางนอนอันนั้นน่ะบ่
บ่ไปนอนกลางเว้นยังใจสิขาด
เป็นหยังเต้นแล้วก็มีบ่แม่นติ
เจ็ดเหนีย
เต้นนี่พอน่ะกลางโลด
กระตัดว่าเตะอันนั้น
เออเอ็ดอะเด้
อืม เมื่อยเลยมื้อนี้สิย่างฮอดนาอยู่บ่เนาะ มามื้อนี้เพิ่นว่ามันเป็นเมื่อยบาดนี้
บอกไปเหยียบข้อแล้วแหละ มันสิอยู่เฮ็ดหยัง กูดาเอาจะมีหมุงนอนเมื่อวาน
อิหยัง
ทั้งฝนทั้งลม เสียงอยู่หยังอยู่หยัง งัวก็บ่อยู่เฉย
หมอไผ่ออกติ
ลืมหมอไฟบ่ใช่หมอไฟซ้ำนะ งัวมันเคยสอดแล้วมันยาก
มาฮอดบ่ใกล้บ่
ว่าแต่ดึงมันเข้าใกล้มันก็แล่นหนีแหละ มันย่านไฟกว่าย่านคน
โลมันลุกมาแต่ผู้มันถางป่าเฮือนอีตาหยก
เมื่อวานนี้นะจ้างพอบักนัดบ่มาเฮ็ด
ตัดหญ้าซื่อๆน่ะ
เกี่ยวบ่เป็นเด้
ระวังขี้งัวถึกหน้าเด้อ
ที่จริงเมื่อวานนี่บ่สมควรเอาออกดอกงัวให้มันกินให้มันเหียน
แต่มันกินเหี้ยนะ
มันเหียนแล้วนี่มันขี้ใส่แล้วมันบ่เล็มได้งัวน่ะ
หญ้ามันเท่ากับโป่งได้นะ หญ้าอ่อนมันออก ว่าแต่ปล่อยเนาะบ่ได้ดึงออกซับ หญ้าออกเองบ้าน
ม่วนมันบ่มีหญ้ากินเลย มันมีแต่เหม็นขี้ตัวเองมันก็บ่อยากกินเนาะ
เอาออกหน้ามันก็บ่กินคือเก่า ฝน
มื้อนี้จะเป็นอะไรสิตกอยู่บ่บุ ว่ามื้อนี้จะเป็นอะไรเพิ่นมันสิตกอีกบ่ฝน
ถ้าท้องผ้าแจ้งก็บ่ตก ท้องผ้าแจ้ง
โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่แย้มตัดผมโทรนำสางก่อน โทรพ่อใหญ่แย้มจักเฮ็ดอีสร้าง
ทำไม
อนามัย
ไปไผ่
อิหยังเดี๋ยวนี้ อิหยังป๊อปปี้ ฮะ อิหยัง
โยม ออกหน้าบ่โยม
โทรพ่อใหญ่แย้ม
อันเด้อไม่หอยนะ
เท่าไดแม่
เอามาใส่ลูก
ห่วยเขาจะมาใส่ซื้อมาขายเพิ่นสิให้ลูกมาใส่ก็ลุบแล้ว
บ่ใส่ เอาไปห่วง ก็ไปเห็ดบด
หน่อไม้บ่ได้โป่งบ่
มันยาป่งเลยคนบ่ตก เรียบมันหักกับปลอกไปเลย คนบ่ตกวางหันมันรู้ แล้วบุยไผกินเป็นลำใหม่เหมือนกัน
ว่าสิออกหน้ามื้อนี้ฝนสิบ่ห้ำอีกบ่บุ ถ่ายให้เบิ่ง
บอก
เปิดหามือ
พ่อก็ค่ากินข้าวอยู
ฮะ
่
กระทง
กินข้าวอยู่
มีข่าวมั้ย
จอย
โอ้ยปวดอ่ะ
ยำดังโกบ
โอ้ยบ่เห็น
สั่งตัดผมมารอลูกค้าตอนนี้ลูกค้ากินข้าว
เห็นหัวใหญ่
เอาที่แรกเกิดแล้วโทรไปโอ้ยไผ
หัวเลย
ก็เดี๋ยวให้ไปตัดให้ไหม
แซ่บอยู่บ่พ่อ
กำลังสิปฏิเสธแล้วคือว่าเออคือสิแม่นมันโอ้ยแววว่ะ
กินยา
ไปไปว่ะ
มาว่ะ
เป้มันช่วงจำเป็นมุกขี่ได้บ่เบีย
ขับรถนะ
หาเบียร์
นะ
สงขา
แล้วก็เกิด
อ้าว
ตัวพระแกงใส่
ตาหยานแท้
โอ้ย มันเบรก
อันตรายแล้วนะ
มันมือ
ทางหมด
โอ้ยสิหอดใช่เลย
หนทาง
หนักเมียพอ
ข้าเปลี่ยนบดเปลี่ยนหมอ
เข้ามาเลยว่ะ
มาปลดล็อกโทรศัพท์พ่อใหญ่นี่
เอาไปเห็ด
มึงเฮ็ดนะ
มันคือเห็ดเป็น
โยกโลโยกเลิกบ่ต้องมาหลอกมาแหลก
เออมาหลอกอีก <laughs> ดินมาเดียมาวะ
ร้านใจเทพดาเห็ดตัวใหญ่บ่
นี่พ่อใหญ่มึงอันนั้นบ่สบายซื่อๆคันเราอยู่ดีมีแฮงนี่มึง
เอาให้มามอมลูกอ่ะ เอา
อันนั้นแล้ว
เอาลูกละ
มึงโดนแล้วมึง
ตำไก่
เอาข้าว
บอ
ไปนะแม่กินข้าวนะแม่ใหญ่
มากินข้าว
ปะปะ
กินหมดอยู่บ่ข้าวจี่นะ
ห้ามกินแล้ว ห้ามกินแล้วลูก เอากินคำเดียวนี่ลูก
มานี่สิตัดทูหัวให้
กินน้ำพอใหญ่ลูกละ เอาให้กิน
No no no.
โนโน
โน่ฮู้จักฮอดภาษาอังกฤษอีก no no no
โอ้เก๋ๆโนโนโนจ้ะ
no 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 โอ้สงสัยสิได้เป็นนายเลยนี่
โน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 
นายเบียร์
พ่อใหญ่ที่ป้อนข้าวแม่ใหญ่ที่ป้อนข้าวว่าโนโน
นายเบียร์
โอ้ยเอาสบายดีดูบ่ได้สบายดีแต่หึงเลยบ๊ายบาย
สบายดีลูก
สบายดีท่านผู้ชมดู
สบายดี
สวัสดีท่านผู้ชม
เก่งได้
ถ้าเบิ่งตอนพอสะโบตัดผมเนาะพี่น้อง
สิแกะลายสิเท่
ให้เพิ่นกินข้าวก่อน
จะลายสิเกี่ยมงอย
กินข้าวแซ่บอยู่พอ
เฮ้
ซักอีบ่ยาวิตามินซักบ่
เอาเชอร่มเลย
บอกว่าเขา
โมหรือยักอย่างแนว
พักเอา
ผมบ่ตอบว่า
ถ้าให้มันแดดซะก่อนจังไปหาหมอเนาะ
ปิ้งไก่แล้ว
ไปเสกเบิ่ง
เลย
คนประทูระบบปันได
โน
วันนั้นเรากินเขากินโอเคตัว
ซาซัก
ยาวิตามินมาให้
อังกฤษ
ยาเม็ด
ไปวนไอ้นัทไปอยู่
กินข้าวท้องแรงท้องขึ้น
ซักน้ำกับเค็มหนึ่งบ่
ซักเข็มอิน
กินมันเขาเอาอีก
ซอลิกไปใส่ซัก
โอ้ย
อีหยังเดี๋ยวนี้นั่งอยู่ซื่อๆนะก็ลงเศร้าอยู่
ยังบ่เศร้าบ่เพิ่นนะ
กินหลายๆอาหาร
กินยา
กินยา
ปิ้งปลาแจ่ว
หัวต้นหัวโตไปห้องหมออีกห้องหมอมายังคันยากินเช้ากินแต่ข้าวพอกแค่มันหลายเดียวเจ็ดอย่างผมเพิ่นว่างให้นะ
ตอนนี้กำลังสิเสริมหล่อให้พ่อใหญ่แย้ม <laughs> ตัดผมขี้เหียนออกขี้เหนียงออก ผมขี้ช่วย
กับเหนือ
สร้างก็มาถึงเฮือนเลยสร้างเฮาก็ดิ
กินไหมลูก
อนุโลมให้หนึ่งคน
<laughs>
ลูกค้า VIP พิเศษคนหนึ่ง
ได้ดัดมวย
เพราะว่าลูกค้าก็มาลองซองแฉ่งก็เลยมา
คือบ่เอาอันใหญ่สะกดเปิดน้ำสไลด์
นี่ของแม่
เอาน้ำมาอักบอก
เอาเมื่อวานมันก็ยังมีอยู่หลาย
ตำนี่แหละ อาจารย์จะโหลดสิครับ
เที่ยงได้นะโอ้โอ้ถึงนี่
นี่แหละเพลงหนาเพลง
เออเมื่อวานเขาย่างมา
ผมเราผักกูดเนาะออกมาผักกูด
ผมกูด
ผมกูดไอ้ยังมีซ่านั่นใส่กะ
ตัวแสบออกหน้าเลยแม่เด็กบ่ได้ไป
ยิ้มในตาถุงเขาถ่ายเอาอยู่
จอบคนในบ้านเขาโซ่
ก็จะคือ
ตัดผมให้เศร้าเด้อบาดนี้แต่ง
ออกหน้าแล้วแม่
แต่งตัวหล่อๆเด้อบาดนี้เด้อ
เขาแล้วเลย
เอายังบ่ได้ออกอยู่อ่ะ
ฮะ
ปุ้ย มึงบ่ต้องเลย
สร้างพระตังแต่มาน่ะเนาะคนบ่อยู่ตั้งแต่มากินมาจะออก
ลงไหมป๊อปปี้ ลง
คนอยู่ผู้จักคน
ลงแม่เบิ้ง ลงบอกให้ลงอ่ะ สิลงหรือบ่ลง
หายมาไม่ได้อยู่
ไก่จนบางเบิ้ลแม่เอ้ยมาจอกกินอ่ะ
เป็นเดือนไหน ไปอยู่ลำโพงก็10 กว่าวันลงมานี่ก็
ออกบ่ได้ออกหน้านี่เลยเดือนครึ่งแล้วได้
เคยเห็นมาจอก
เลยเดือนครึ่งแล้ว
ให้ว่าเอาเดือนครึ่ง
ครึ่งเดือนเป่าพิษ
ครึ่งเดือนกับครึ่งเดือนว่าเดือนครึ่ง
ก็นั่งว่าเอาพิษ เดี๋ยวเอาเสียงดังละ พาสิตกใจ
ไปสิตกใจ
โทรศัพท์
เออมาเจาะบ่หมดเป็นหูนะ ว่าแม่ไผไปหมุนให้จูอยู่ ไปออกไปเกลือไปไก่ลูก
ครึ่งเดือน
เทือลูกลงกินนะ
แล้วมันอยู่
ปลาแห้งมาเด้ฮะ เขาก็เจ้าที่
เขาก็เจ้าออกนะทุกคนเมื่อวาน
ไปออกก่อนลูก เอาบ่งัวบ่หม้อแล้วหิวหยาหิวข้าวพ่อเกี่ยวเกี่ยวมากินงัวหน่อยสิตายก็ยอกยอก
ดึงน้ำแม่
ว่านี่
ใช่ผู้อยู่หายอยู่ได้เอ้ย
ดึงแม่เร็ว
พอ ไปไทยลอยมาเลยนะตาที่สวนบ้านนี่นะ
จนจ่อยเนาะ
ช่วยจัก ช่วยจัก
จ่อยสมใจเลยวันนี้นะตะกี้กินยาเหลืองเขาอ้วนวันนี้ขายแล้วจ่อยสมใจเลยวันนี้ อย่าเห็นนะโยอย่าดื้อนะโยบอกว่าอย่า
จ่อยก็ได้จ่อยเจ็บจ่อยสู้
การ์ตูน
เห็นตาสวน
ๆขาเมื่อ บ้านเก่งกระเป๋า
มันเป็นตาขาว
เดี๋ยวเธอนาง
จะได้เป็นอยู่เก่งเบา
ถ้าเป็นเทิงไปนะมันสีนี่ ตาสี
มันเป็นตาขาวมันล้านลาย
ไม่ได้มันทำกับเป็นช่วง
มาแล้วมันจะสีสวย
สวยแล้วเด็ก ไม่ได้กึ่งใหญ่
ยื่นแหงไป อย่าครึ่งไม่อ้าหัวเสีย
เอามึงนาวท่าลูก
อย่าดื้อ
เอามึงนาวท่ามึงดู
ที่แต่ยาเขาพอกับท่านไป
คันนั่นแล้วไปกินก็ยังคันคันสุกคนเขาวะ
ยายัง
ยาคอกินเดือน
พอละ
ตาขาวสีลายเนาะโลกเนาะ
อ้าวบอกกินบอก
เป็นนะ เป็นสีหามือจ่อยก็ว่า กินข้าวก็บ่ได้
สมใจแล้วเลยหุ่นมาเป็นเดือนกับบ่จ่อย
มึงต้องมาขายเลยมากินข้าวที่นั่นไปไหม
จอยก็จอยอยู่ดีไม่แห้งไข้ได้นี่จอยเจ็บจอยโซ่เนาะ
กินยังกับคาลัมเด้บาดนี่ตอนนี้ยังที่ถาที่ถามา กินตอนรับน้ำกินตอนโอ๊ย อดบ่ได้
หนังหน้าป้าปาก
เห็นพอกิน
ออกก่อนโลดเดี๋ยวกูสิไปน้ำลัง
กับข้าวหวานสมสมหวานหวานกับพิษ
เมื่อไหร่ตัดไม่ได้ออกได้ตัดจะไปตีไก่
อ๋อ กูก็ย่างไวบ่ทันมึงดอก กูเมื่อย
ออกไป
กูก็สิค่อยย่างไปนี่แหละ อยากออกไปเบิ่งข้าว
ข้าวมันก็ซุ่มแล้ว หน้าประมอนก็ซุ่ม ยายลังมอง
ไอ้โง่
บ่ซุ่ม บ่ซุ่มมันเฮ็ดหยังกันซะ
ซุ่มเฮาก็ซุ่มแล้วแหละ
ใกล้สิหล่อแล้ว
กกผางอะ
ใกล้สิหล่อแล้ว
ตัวนี้นอนบ่ตื่น อันใหม่ไปไหน
แต่งนานโป่งเนาะ ที่สันๆ
อันนั้นเพิ่นไปไสซะ ผัวเพิ่นไปไสซะ
อยู่หลังบ้าน
ซักผ้าบ่
ใน
จักหอยคนว่าสิตกบ่คะ
มาหา
มันเดจังบางอยู่
มื้ออื่นเบิด มื้ออื่นเบิด มื้อนี้มันก็สิเบิด แต่มันถืกแต่ปลายๆ มันดอกหาน่ะ พายุก็บ่ได้ถืกกระโตมันดอก
ข้อยว่ามันเริ่มจากเบิดแต่แลงวานนี่เนาะ
มันสิเป็นบ่ค่อย บ่ค่อย บ่ค่อยเนาะ
เปิ้นหรอก
ให้ตำรวจเด้ เขาเอาได้ละ 3 ล้าน ตัวโหลดลงใส่ได้ค่ะ
ไปเลย
ปัดปรับเขากุ้งไผ่หัวหน้าก็ยังปรับเขาเอามาเห็นแบบนี้แหละ ลงจึกเอาเลยในครัวนะ ตัดผม
ตีตายได้
โซ่เอา
เขียน ป.2 เขียน ป.2 เขียนชื่อเจ้าของบ่เป็นนี่ไปอีก
ตัดปกตินะหัวหนึ่งเท่าใดคะ
5,000 กีบเลย
เอาโฟมตัดบ่ได้เซ็ตเขาอันตู้เซ็ตไว้ บัดเดือนละสรุป หมดเดือนละสรุป
อย่ามากินไหนๆ
เงินกีบก็ 2-3 ล้าน
5,000 10,000 ก็บ่ได้ใส่เนาะ ได้มื้อละ 20 30,000 ก็ถิ่มลง ถิ่มลง ถิ่มลง
เงินกีบลางเทื่อก็ 2 ล้าน 3 ล้าน
ซื้ออยู่ไส
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแรก
นี่แบบเขานี่
พ่อใหญ่แย้มเริ่มหล่อเลย เอาผมขี้สนิมออก ผมขี้ซวย เบียร์ก็ไปตัดโลดนำอ้ายนะ
บ่ได้
สิได้ไปโรงเรียน สิได้อันผมบ่ต้องยาว
วันจันทร์นี่ไปเลย
บ่ บ่ได้
บ่ ตัดนำบ่าวนะ
วันจันทร์ก็ไปโรงเรียนสิไปตาม
บ่
บ่นะ
ได้
โอ้ย ก็บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้ บ่
บ่เวียก็ไปแปลงโลดนะ มันยาวเลย ตัดเบิดสามคน
บ่
ไอ้นัดจังบ่เสียเที่ยว
บ่ บ่ บ่
งามก็เฮ็ดทรงนักเรียนไปเลย แต่พ่อน่ะบ่มักได้ลูกเฮ็ดทรงนักเรียนมันหลอน
กด กดแป๊กแป๊ก เพิ่นมักกดแป๊กแป๊กแป๊ก
หล่อแล้วบาดนี้พ่อเฒ่ายิ้มหล่อ
พ่อใหญ่ยิ้ม
สบาย
สบาย ย้อนกินบ่ได้
เดี๋ยวไปเข้ากล้องก็แววถ่ายลูก
เข้าโลด บ่เป็นหยัง
เข้า
สีใส่ปากเลย
มันกินมาได้
ในสีมันตายกันแล้วก็สีตัวละสีมึง
แล้วแล้วออกมาบัดนี้พ่อใหญ่แล้วเลย
แล้วพ้นมาเถอะ เอออันนั้น โย อันนั้นของไผ
อยากมาเก็บก่อน
จนจ่อยเลย
ไม่เอื้อยของเอื้อยนี่ มือน่ะมาอันพ้นกับบ่ลืมเก็บก็บ่เห็นอิหยังก็บ่เห็น
ไปนะแม่บ่าวนัดถ่าอยู่ค่ะ
บอกเบียร์ก่อน
บอกห้ามเบี้ยเข้าไปลูกบอกห้ามตัดก่อนก็แล้ว
มึงก่อน
ไปเออบังคับใต้กล่องก็แล้วก่อนไว้ไว้หัวหน่อยๆไว้
ก่อน ไปไว้
ไปอ้ายนะ
เอาว่าแป๊บเดียวไอ้นัดตัด
ไปได้บ่าวนัดท่าเมื่อได้หัน
อืม
เบิดแล้ว
ไปมาเบียร์เบียร์
ไว้
ไปไว้
มึงแกะเอาเสือ
ไป
บ่แก้ก็สั่งเขาเจ้ามีอ่ะนะ
เออของผลพอน้อย
มีแนวห่อคออยู่
มันอยู่มัน
ตัดบอก
ลูกค้าคนที่สองเข้าไป
ลูกกาก
<laughs>
ไปเลย
มายากลหายไปเลยบ่
เอ้าคนท้ายนะ
เออ
เราเห็ดเบียกันนะเพื่อน เราหวานปลาเกิดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้ กูเกี่ยวหญ้าได้ ปลูกเจ้าเท้าเกี่ยวเขาเลยสบอกมันบอกแม่เขาเกี่ยวหญ้า อันนี้เห็นหมดแล้วก็มัน
ลุงอ่ะหูหนวก
แง่ก็ยิ้ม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 
เอ้า อันเพิ่นมาเรียนในเพื่อนข่อยแล้วตอนนะ
อมยิ้มหล่อขนาด
ข่อยไปเรียนกีตาร์ตอนนั้น
ต้องเฮียนบ่เลย
แม่นช่องนักเรียนเลยหมอน บักอันนี้
เรียกว่ากรีดสายพอดีได้ครูตีคือหมอนะเด้หมอใจให้ได้กรีดโอเคนะครูหาย
นี่เด้นี่ทางหลังนี่ก็เคยโดนมาเลยไปกรีดแต่ง
ไป อัน
ไอเวียก็เคย
ไปนุ่งเสื้อแม่ขอบ่
จะ
จี
หนาวบ่
ปาคอยเล่นกีตาร์เนาะเพิ่นก็ไปยืนเบิ่งอย่างเงี้ยเพิ่นทำบ่ได้ยินเพิ่น
ตัวเอ็ม
เออหล่อเลย
มีการเด้ผู้เลี้ยงวัวเด้เพิ่นจะเล่นได้เพิ่นขนาดเล่นกีตาร์อยู่ไปคอยร้องเฮ็ดจะร้องเพลงค่ะบ่ได้มีเสียงบ่ได้มีหยังดอก
หล่อเลยหล่อ
ม่วนๆที่แท้จะบ่ได้มีเสียง
หล่อแล้ว
กดไลค์ให้สองมือแล้วที่แท้นะค่ะบ่ได้มีเสียงถึงดึงกีตาร์ก็บ่ถือ แหม่มึงกระจางเฮ็ดได้ดีกว่า
เอ้ยออก
ตัดบอกลาผมยาวเรา
เอาส่งนักเรียน
วันนี้แห้งกันละให้แล้ว
เอาส่งนักเรียนไปให้ไปเลยหมอนะ
อุ้ยออกเลย <laughs> อันก็บอกกินจะปากว่าติดแต่มือมาดอก
ยันปาก
คนที่สามเข้าไป
เอ้ยดอกนั่นนี่นะ
เจอรักแฮงกันนะเนาะ
บัดนี้ เอาเสริมหล่อเทิง
จะน่ะก็เขาแล้วพวก
พ่อใหญ่เทิงหลานเลยมื้อนี้จัดเต็ม
มันหลายคนแล้วขอละคนเจ๊นะมาเลยผมโค้งโค้งกับคน
อันนี้เป็นหมูได้ไหม
เบิ่งบักหำน่ะหล่อส่ำใดเบิ่งค่ะ
จะ
ส่งทหารผู้ใดนี่นะ อ้าโธ่
จอยนักเรียน
หัวหานา
นักเรียนชาย นักเรียนชายเด็ก
หัวหานาเป็นตาเตะอีหลี
โอ้ย
โอโยอยู่ละละ เจ้ากระตัดได้จะเป็นจังทรงผม
นั่นน่ะมันจะโดนตา
จะพ้นว่าหล่นนะ
ไปตัดน้ำไม่ได้อยู่ห้านเจ้านะ
จะพ้นว่าหล่น แล้วจุดนี้เดี๋ยวมันเป็นนางบอก
<laughs> บ่อยากเข้าห้านบ่โย อยากอยู่กลางแดดผ่านบรรยากาศบ่
เราไปเปะไว้ไก่
มันกลางคืนเนี่ยมันได้
มึงจะนะจนหัวหลุด มึงหาจงหัวละ มึงอะไรเจ้าหัวหลุดไอ้คุณชม
กำลังสิแล้วแหล้วพี่น้อง มาบ่เจ้าคือบ่นุ่งเสื้อนะ
โอ้ยอีลัดดาไหลยิ่งบอกอีไหนไหล
นุ่งเสื้อปอง
กลางเว้นมันก็มากิน พอจังว่าอันมุ้งมันพอเจาะเป็นหูเข้าไปลมชักเขาคือเจาะมุ้งนั้นตัวเองว่ะมันคือมันแล้วมันมาหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปขี่ไก่ มันเป็นหูลมอันนี้ลมหัว
บัดมาตัวมันยังอยู่ไกลมันจะบ่ครบ
จบคลิปมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเอ้ยไปก่อนแหละ
มาเจาะก็จะบ่ครบมา
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
จังดิ
สบายดี
ลองมา